สวัสดีค่ะ น้องๆ น้องๆที่รักทุกคนเพื่อนๆ วันนี้ แม่มาลี นี่ น่องไก่กับสะโพกไก่ ใบโหระพา ฟักเขียว น้องๆทายที่แม่ทำอะไร น้องๆทายเลยว่าแม่ทำอะไร เนี่ย รวนพริกแกงอยู่ รวนพริกแกงเขียวหวาน นี่แกงฟักแม่จะแกงเร็วเพราะว่าถ้าแกงช้าแล้วเดี๋ยวฟักเขาจะเละไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ลูกๆกลับมาก็ตอนเย็นเนาะ น้องๆจะมาทานข้าวกับแม่ก็มานะ เย็นนี้ก็ได้เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็เสร็จแล้วเนี่ย ไม่ถึงเย็นก็มาได้นะ แกงฟักจ้าแกงฟักไก่ เนื้อสะโพกกับเนื้อน่องจะเหนียวเหนียวอร่อยไง แม่เอา พริกมารวนกับกะทิหัวกะทิก่อนแล้วก็ ไก่ใส่ลงไป เดี๋ยวพอเนื้อไก่เขาเข้าดีกับกะทิแกงแล้วแม่ก็จะมาใส่ในหม้อเนี้ย วันนี้แกงหม้อไม่ใหญ่ไม่โตเบอร์24 <laughs> แกงหม้อ24วันนี้ ย่อมย่อมมันต้องใหญ่มากนี่ไง แม่ก็จะมารวนให้ พริกแกงเข้าเนื้อไก่ดีนะแล้วถึงจะอร่อยเนาะเนี่ย ส่วนนี้แม่ก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้ปั๊บก็ข้ามไปเลย รวนก่อนนะรวนก่อนวันนี้แกงไม่นานเพราะว่าฟักเขาจะเละไว เดี๋ยวแม่จะรวนให้เนื้อไก่เข้าที่แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ลงไปในหม้อนะลูกนะ น้องๆบอกว่าแม่ทำไม่ยอมบอกเปิดเผยวิธีการทำเพราะบางทีมันยาวเกินไปแล้วแม่ตัดไม่เป็นหลานๆไม่อยู่ไม่มีใครทำให้ ถ่ายแบบไหนแม่ก็ลงแบบนั้นเลย ถ้าหลานอยู่หลานจะช่วยไง จ้ะ รวนให้เข้าเนื้อดีก่อนนะแล้วค่อยใส่ พอใส่เสร็จแล้วใส่ฟักแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำปลา ในนี้ก็แม่ใส่เกลือลงไปนิดนึงแล้วในกะทิน่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาหน่อยเดียวพอ น้ำตาล วันนั้นไปเที่ยว ลูกสาวพาไปเที่ยวซื้อน้ำตาลมาดีมากเลยซื้อน้ำตาลมาจากเพชรบุรีน้ำตาลดีดีดี อะไรตาลโตนดอะไรอะดีมาก หอม เนี่ยเริ่มนี่แล้ว เข้าที่แล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะใส่ลงไปในนู้นเลย จะใส่ลงไปในหม้อนู้นเลย พอเดือดเดี๋ยวเดียวก็เอาฟักใส่ฟักใส่แป๊บเดียวก็เอาขึ้นพวกนี้ รู้สึกว่าลูกจะซื้อมาให้ฟักจะเป็นฟักแบบฟักอ่อนอะ ถ้าเป็นฟักแก่ก็จะต้มได้นาน เนี่ย ได้แล้วนี่เริ่มเข้าเนื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ใส่ในนี้เลยนะ ย้ายไปใส่ในหม้อนู้นนะ ย้ายไปใส่ในหม้อเดียวกันเลย แกงฟักแกงง่าย พอนี่ลงไปเดือดแล้วแป๊บนึงแม่ก็จะใส่ฟักลงไป นี่ วันนี้นะแม่เขาบอก ชิ้นโตๆคำโตๆ <laughs> แกงชิ้นเล็กๆนี่เดี๋ยวหายหมดพอลงน้ำแกงแล้วหายหมด นี่ชิ้นโตๆเลย ซื้อมาทั้งน่องทั้งตะโพกแล้วแม่มาแล่เองทำนานแล้วนะเนี่ย แล่เอาเนื้อออกมากระดูกไม่เอา แล้วเขาจะอร่อยเนื้อหน้าอกแม่อร่อยไงเขามีขายสำเร็จเนื้อหน้าอกก็มีแม่ไม่เอา เนื้อสะโพกเขาจะเหนียวเหนียวเนืบเนืบอร่อย แกงแล้วคล้ายๆกับเป็นแบบไก่ไทยไก่บ้านอะ แต่ว่าถ้าเป็นไก่บ้านเอามาแกง แม่ก็ไม่ชอบนะเพราะว่าเนื้อน้อยเนื้อไม่มีแล้วเหนียวมาก เอาเนื้อสะโพกนี่ดีแล้ว ล้างกระทะก่อน ไม่มีครกให้ล้างล้างกระทะก่อน นี่ ยกเทเลยนะ ยกเทเลยนะนี่ ยกเทเลย แม่มีเตาสองที่เตาข้างนอกโน้นอ่ะ เตาข้างนอกโน้นอ่ะแม่จะเอาไว้ผัด เดี๋ยวขอปิดฝาแป๊บนึง ไว้ผัดไว้ทอดเตานอกอ่ะ เตาในนี่เอาไว้ต้มได้แต่ตรงเนี้ยมันเวลาฝนตกจะสาดนิดหน่อยมีช่องอยู่ช่องหนึ่ง ถ้าไม่ทำช่องมันก็จะอบไง ย้ายมาเตานี้ก็ได้อันนี้ปิดซะเอาเตานี้ ใกล้ๆเดี๋ยวให้น้องๆดู เดี๋ยวให้น้องๆดู แอบใส่น้ำตาลลงไปก่อนเลยก็ได้เขาจะได้ละลาย แม่ขอล้างมือหน่อยนะ ลูกชายซื้อขนมจีนมาฝากด้วยขนมจีนใครชอบขนมจีนก็ได้นะข้าวในหม้อก็หม้อหนึ่งละ มีขนมจีนด้วยมีข้าวด้วย ข้าว นี่ข้าวเพิ่งใส่เมื่อกี้ ลุงเพิ่งตักไปชามเดียว ตักเอาไปทำข้าวต้มกระดูกหมู เอาไปทำข้าวต้มกระดูกหมูอันนี้แกงนี่มื้อเย็น เดี๋ยวกลับมาก็มีมื้อเย็นน่ะ มีขนมจีนมีข้าว ใครชอบขนมจีนก็มาชอบข้าวก็มาเห็นไหมแป๊บเดียวจะเดือดแล้ว แกงเผ็ดเนี่ยแกงง่ายกว่าแกงส้ม ถ้าแกงส้มนะ ต้องมีเปรี้ยว เค็มหวาน เปรี้ยวมากก็ไม่ได้เค็มมากก็ไม่ได้หวานมากก็ไม่ได้ต้องออกให้สามรสออกมาคล้ายๆเท่าๆกัน ถ้าเค็มมากก็ไม่ดี วันนี้แกงง่ายๆแกงฟักไก่แกงเขียวหวานฟักไก่ เดือดแล้วเดือดแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะใส่ฟักเลย เดือดแล้ว ใส่ฟักเดี๋ยวเดียวเพราะว่าฟักวันนี้เป็นฟักอ่อน ที่แม่ใส่น้ำตาลแล้วเนาะน้องๆช่วยแม่จำด้วย เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกน้อยเดียวพอเลยเพราะในนี้ใส่เกลือลงไปนิดนึงละ แกงเนี่ยจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะหรอก ต้องมีเกลือช่วยแล้วแกงเขาจะไม่เสียไว ใส่เกลือลงไปแล้วแกงจะไม่เสียไวถ้าแกงกะทินี่แบบปกติก็จะเสียไวไง ใส่เกลือลงไปด้วยใส่น้ำปลานิดหน่อยพอ แต่ถ้าทำกับข้าวอื่นแม่ใส่เป็นซีอิ๊วขาวไม่ค่อยชอบน้ำปลาแต่ถ้าแกงไปใส่ซีอิ๊วขาวก็ไม่อร่อย ต้องใส่เป็นอันเนี้ยใส่เป็นน้ำปลา น้ำปลายี่ห้อโด่งดังนะยี่ห้อเนี้ย วันก่อนนี่ลูกค้าเขาออกทีวีว่าซื้อน้ำปลาไปแล้วมัน มีก้อนเลยก้นขวดเขาก็เอามาดูกัน แล้วทางบริษัทเขายืนยันว่าเป็นก้อนนี่เนี่ยที่ก้อนเกลือมันตกผลึกอะ่ะ แล้วลูกค้าเขาตกใจว่าอะไร แต่ยี่ห้อนี้คนใช้เยอะใช้ดี ทัพพีไปไหนแม่ก็หาทัพพีไม่เจอว่าทัพพีไปไหน แปลกใจว่าทัพพีไปไหนเนาะ หาทัพพีไม่เจอ ข้างนอกก็แดดร้อนนะเนี่ย แต่ว่า ตอนกลางคืนก็เย็นเย็นอยู่เหมือนกันอ่ะ22 องศา 21 องศาก็พอได้อยู่ ขออนุญาตปิดหม้อแป๊บหนึ่งก็จะได้เดือดเนาะ อ้าว อ้าว แก๊สหมด แก๊สหมด แม่จะไปแกงข้างนอกต่อลูก แกจะแกงไม่เสร็จแล้ว แก๊สหมด เดี๋ยว โอ้ยตลกขำตัวเองละ แก๊สหมด <laughs> ไปข้างนอกกัน ไปข้างนอกกัน แก๊สหมด เนี่ย ข้างนอกก็อากาศดีนะ เดี๋ยวแม่จะให้ดู นู่นนะ ข้างนอกแม่ก็มี นี่ไง ต้นทองอุไรดอกเยอะมาก นี่ ต้นทองอุไร ทองอุไร แล้วก็ชวนชม ชวนชมมี3สี เนี่ยชวนชม <laughs> แกงข้างในไม่มีบรรยากาศมาแกงข้างนอกมีบรรยากาศ ต้นวาสนาเมื่อปีกายออกดอกเยอะนะเนี่ย ออกดอกเยอะมาก อันนี้ต้นแก้ว มาดูแกง มาดูแกง <laughs> เอ้ย ตลกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วที่ไม่มีที่ตั้งกล้องแล้วทีเนี้ย เดี๋ยว ไปเอาที่ตั้งกล้องมาก่อน ตลกแล้ว นี่ละนะถึงไม่อยากจะ ทำคลิปทำแคปก็แบบนี้หลานไม่อยู่แล้วไม่มีคนช่วย ตลกละ ขอโทษนะคะ <laughs> ผิดพลาด เดือดพอดีเลย เดือดพอดีเลย เตานี้เตาข้างนอกลมแรง ลมแรง โอ้ยดูดิดูแม่ดิขลุกขลักขลุกขลัก จะเสร็จแล้ว แกงฟักไก่ แกงเขียวหวานฟักไก่เดี๋ยวแม่ขอชิมดีกว่า ขอชิมนะ ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย เดี๋ยว ขอใส่น้ำปลาก่อน ครึ่งทัพพีพอ ครึ่งทัพพีเพราะว่าเมื่อกี้แม่ใส่เกลือลงไปบ้างแล้ว เดี๋ยวขอช้อนมาชิมสักแป๊บนึง เพื่อนๆอย่าหัวเราะแม่นะ ขอเติมน้ำปลาอีกช้อนหนึ่ง ได้เลยทีนี้ ได้แล้วแกงฟักไก่ แกงฟักไก่ ตอนนี้โหระพาถูกเมื่อเดือนที่แล้วโลเป็นร้อย แม่ก็นึกว่ายังไม่ถูกเพราะไม่ได้ออกตลาด บอกลูกชายซื้อใบโหระพามา10 บาท โอ้โห กำเบลเลอร์เลย ครึ่งโลกว่านั่นน่ะเดี๋ยวต้องห่อไว้ดีๆเขาจะได้ไม่เสีย เดือดแล้วเดือดแล้วน้องๆมา แกงเขียวหวานฟักไก่จ้า มีขนมจีนด้วย นี่แกงเขียวหวานฟักไก่ มาใครหิวแวะมาเลยลูกเดี๋ยวแม่ตักให้ จ้าเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> อุบิเหตุวันนี้อุบิเหตุ